สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ วันนี้พามาดูสาวนุ่นมาแบกหญ้านะคะ ทุกคนแม่อ่าช่างนกตัดหญ้าให้สาวนุ่นนะคะ ก็คือตัดเสร็จแล้วเนาะ ก็แม่เป็นคนโกยนะคะ สาวนุ่นเป็นคนแบกนะคะ ทุกคน ดูคนรอขึ้น คนรอขึ้นรถเข็น โน่นไปตั้งรถเข็นกันเนาะไหม ก็ตอนนี้ ได้กองแรกแล้วนะคะทุกคน นั่งนั่งอะไรนั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวจะซูมให้พี่ เอฟ ซี ดูอันนี้เราอยู่ในบ้านนะ ก็คือบรรยากาศข้างหลังบ้านเรานะคะ อันนี้คือสาวนุ่น กำลังยกเบรกนะคะทุกคน ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าสาวนุ่นจะแบกไหวไหมนะคะ อ่ายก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  อ่ายกเออ ยกแบกแล้วเลยตอนนี้ทุกคน แบกแล้วนะคะ เป็นลูกชาวนาต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ ก็คือล่าสุดน้องก็ตัด อ่าไปตัดใบข้าวมาสองวันติดกันแล้วนะคะ ก็คือไปตัดแค่ช่วงเช้าเนาะอ้าว เป็นยังคือตกละ หนักเกิน <laughs> หนักเกินนะคะตก ก็ไปตัดมาไปตัดแค่ช่วงเช้านะคะ ทุกคนเพราะว่าอ่าช่วงตอนเที่ยงก็คือมาทำ อ่าทำงานอย่างอื่นบ้างเนาะก็คือช่วงเช้าก็ไปตัดนะคะ พอกลับมาก็กินข้าวเนาะว่า อ่า ไปตัดแค่ช่วงเช้ามันจะไม่ร้อนนะคะ ตอนนี้กำลังเดินมาแล้วนะคะ เดินมาแล้วตุบตับตุบตับมาแล้ว ล่าสุดหอบขาตั้งกล้องไปด้วยนะคะ เอาไปตั้งกล้อง ตั้งกล้องถ่ายคลิปนะคะ ไม่มีใครถ่ายคลิปให้นะคะ เราก็ จะเดินไปก็เดินไปไม่ได้นะคะ ทุกคนนั้นก็ดูเด็กน้อยอยู่นะคะ เด็กน้อยทั้งสามตัวเมื่อกี้ก็เพิ่งอาบน้ำให้นะคะ เขบมาเขบมานี่เขบมานี่หนูนุ่นจะเอายามาแล้ว
หนึ่งสองสอง สี่
นี่นะคะก็ เป็นลูกชาวนาเนาะก็ต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ ก็เป็นงานประจำก็คือเราก็ไม่ได้ทำแบบไม่ได้ทำทุกวันไม่ได้ทำตลอดนะคะ ก็คือทำแค่ช่วงนี้นะคะ ช่วงทำนาเนาะก็คือหลังจากช่วงทำนาก็เออทำงานวิ่งดงวิ่งดินก็เออทำไปนะคะ ดูนะคะเป็นผู้หญิงที่ถึกและบึกบึนมากค่ะทุกคน <laughs> นุ่นมาหนาวนุ่นมาแล้ว
มา มา
อันนี้เที่ยวแรกนะคะเที่ยวแรก จะรอดไหมทุกคนมาดูกันว่าได้กี่กองนะคะ น่าจะได้หนึ่งรถเข็นนะคะ เดินมาแล้วนะคะตุ๊บตับตุ๊บตับ ล่าสุดไม่เห็นไม่เห็นหัวเห็นแค่ขา
แม่
อ่านาน แม่อะไรแม่อยู่บ้าน
อันนั้น
แหน่เตรียมไปนู่นนู่นเอาย่ามาแล้วลงมาแล้ว นู่นนู่นนู่นเอาย่ามาแล้ว ตก <laughs> ไม่รอดนะคะ มัดใหม่นะคะมัดใหม่ตก ทาแป้งยังเกิด
ไม่ได้ทาหน้า หน้าหนูล้างออก ทาแล้วมันไม่สวย
อืม
สองกองสามกองสองกอง
เอามัดใหม่นะคะมัดใหม่ อึชอึช อย่าขึ้นอย่าขึ้นเดี๋ยวเราเข็นมันจะคว่ำ
มันไม่คว่ำหรอกขึ้นไปพี่นั่งเหี่ยพี่ตัวหนัก
ทำการมัดใหม่นะคะ
พี่ยี่สิบสอง
ฟางเปื้อนหมดแล้วอาบน้ำเมื่อกี้เอง
อืมคือ
หนึ่งสอง
เอ
อึชอึชอึช
ย่าหกหมดแล้วนี่
ยาหกหมดแล้วนี่ นี่กว่าจะเดินมาถึงนี่ก็คือหมดไปแล้วครึ่งอ่า ครึ่งหนึ่งที่แบกนะคะทุกคน
มามา
ดูนะมาแล้วนะมาแล้วนะคะ
เอาย่าใส่รถเข็นเหรอ เออไม่มาก็
อ่ะติมถอย ติมลงก่อนแล้ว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 เร็ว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 อ๋อนุ่นตีนุ่น เออมัดตกเปียกกันนาน
มัดไม่แน่น มัดไม่
เกิดเป็นผู้หญิงต้องทำเป็นทุกอย่างค่ะ เป็นผู้หญิงที่ถึกมาก
เป็นลูกสี ใจ มีสีขาว
ไปไปเอามาอีก
เอามาอีกห้าคน
ตอนนั้นมากินหน่อยดิ
ทำไม
ไปเร็ว
อาบน้ำปะแป้งซอสกูเซ่ตัวเอง
พี่แป้งสอด
เนี่ยไม่มีที่นั่งแล้วกองแรกนะคะ กองแรก กำลังไปเอาน้ำอยู่นะคะ เติมพลังแป๊บ แม่เป็นแม่แม่จะเป็นคนโกยนะคะวันนี้
โอ้ย
แม่ก็เป็นคนโกยนะคะแม่อยู่นู่น ให้สาวนุ่นเป็นคนแบก
ไป
ไปเลย
ดูมันขันบอกให้อ่ะ ของจริง
ไม่ต้องขึ้นคาน
ไม่ต้องคือตามพี่ก็ได้พี่เก่ง
เดี๋ยวรถเข็นมันจะตีลังกาไปทางนั้นเลยจะบก ไปแล้วนะคะ ไปเอาเที่ยวสองนะคะ ทุกคน ก็ดูนะคะ นู่นแม่ แม่เป็นคนโกยนะคะ แม่เป็นผู้โกยที่ดีนะคะ โกยโกยโกยให้ลูกแบกนะคะ แม่บอกว่าแม่แบกอ่ะ แม่แบกอ่ะ แม่แบกมา หลายปีแล้วนะคะ ให้ลูกแบกบ้างนะคะ เออตกเด้อ ล่าสุดช่างนกตัดหญ้าเสร็จแล้วก็คือกลับบ้านแล้วนะคะ ก็จะเอาไปให้วัวนะคะ ไปให้วัวที่คอกแม่เนาะ แล้วก็แบ่งให้เจ้าบราวนี่ของสาวนุ่นด้วยนะคะ เนี่ยอย่าไปฝั่งนู้นฟังมานี่มดกัด แล้ว มดกัด ก็
ไม่มีหมู
ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้มามาดูสาวนุ่นแบกหญ้านะ เป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะ ทำได้ทุกอย่างนะคะ ก็ อ่า พามาดูนะคะกิจวัตรประจำวันก็พาน้องทำงานอย่างนี้อย่างนี้แหละค่ะ
นั่นปลาอยู่ไหนอ่ะ นั่นปลาอยู่ไหน
เฮ้อ ฮะ
ปลาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้หรอก ก็ทำงานนะคะ เพื่อที่จะ อ่า ไม่คิดฟุ้งซ่านมากเกินไปนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ทุกคนเราก็ อ่า พามาดูสาวนุ่นแบกหญ้าเนาะ เออ น้องก็เก่งนะคะ ทำได้ทุกอย่างนะคะ ทุกคนก็ อ่า เอาใจช่วยน้องนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน